มาเลยเนี่ยไทย เราทำมันจะไปดู เข้มแข็งเข้มแข็งครับ เออเราไม่ให้ฐานก่อนนะครับที่ปล่อย ฐานที่หนึ่งก่อนนะครับ จะปล่อยฐานที่หนึ่งก่อน นะครับ ผู้สีประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เหลือแต่อะไรเรียกมาขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ครับ ไปไงก่อนนะครับผมไม่มาที่สองบ้างนะครับ แก้วฐานเลยฐาน ครับของผู้ซอยผู้เล็ก
ยังมั่งบันประกาศ
ครับผมได้เลยครับ วุฒิใจแก้วที่สุขครับ
ครับผู้ที่บางนี้ในรายการที่เท่าไหร่ครับ
อยู่ในรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ คุณปัจจรีเราสีครับ
ครับผมครับ
ของไม่น้องแดงอยู่ในรายการที่เก้านะครับของคุณแดงสุริยสันติครับ
ครับขอบคุณมากครับ เอาบนทางนะครับฐานเหล็กเป็น ผู้สีเบิกฟ้านะครับของคุณ บาจารีละอองศรีครับผู้ให้การสนับสนุน ตั้งตั้งคิวที่ยี่สิบเอ็ดนะเด้อ ของโรงเรียนสาวแหนะครับ
นี่
อยู่ที่ยี่สิบเอ็ด
ของโรงเรียนสาวแหนี่
ไปตาม
อันนี้บังของโรงเรียนสาวแหครับบังนี่ครับ เขาสลับกันเลย
เดี๋ยวรอเวลาหิวครับ ทางทีมงานจะทำดีที่สุดแล้ว ลำดับแรง โอ้นต้นเลยนะ ครับรับประทานเลยนะ พอสารเราไป ที่เด็ดไหลกำลังที่จุดแล้ว บอกเห็นมีแล้วเอากล้องส่องหาเห็นแต่บ้านดอน
ก็ทำไมเนาะสีกาตอบเลย
ที่กระสอบไปเราไปกับจอก
ว่า
เออนำกันไปหมด
เออ
นำที่ผมที่ด่างไปหมด ที่เรียกบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานที่งานฟ้าใหม่หนองบัวแดง รวมกับแม่สมยศสมบัติที่ นำบั้งไฟบั้งนี้เข้าทำการจุดสวยฟ้าพญาแถน รวมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟของน้องชุมชนสาวแหปีหกห้า ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายทำคะแนนได้เยอะๆ อ่าประดับเริ่มเลย
จุดประดับเริ่มครับ ใช่ประดับ
แล้วบางรถบางนา
บ่แม่น
เออเอา
โอ้ยมันไล่ลวดหางงูบักเย็บ ทุกจุดทุกมอง ปลอดภัยด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย ขอให้งานฟ้าใหม่หนองบัวแดงจงโชคดี
สาม สองไป ยายศเบาไปเบาไปเบาไปเบาเอา ตึงตึงแล้ว หางครบบ่ไหว เออตึงพันตึง ย้อนย้อนเดียวย้อนไปละขอ ขอทางครับขอทางเลยนะครับ ขอขอ
โอ้ยขอความนะครับ
ขอทางรถนะครับหลังรถนะครับ เดี๋ยวรถของ
ครับ ขอ อาชีพสภาพคนเด้อ
อืม
ปูนทางถนนลาดยางทางไปบ้าน หนองสมบูรณ์ ปกติใส่บ้านนี่แหละ สองร้อยสามสิบคะแนน